เทคนิคกะปริมาณอาหาร ให้พุงยุบ sixpack โผล่ โดยไม่ใช้อะไรเลยนอกจากมือของคุณครับ ผมหมอโอ๊คสุภฤกษ์ Doctor Sixpack เพื่อนๆท่านไหนมีปัญหานี้ไหมครับ เรากำลังจะพยายามลดหุ่น ลดไขมันเพื่อที่จะสร้าง sixpack ของเรา แต่แล้วเราก็ไม่ไม่รู้ว่าเรากินแคลอรี่ถูกไหมนะครับ นับแคลอรี่ก็ยาก ใช้แอปก็ไม่อยากใช้นะครับ ตาชั่งก็ไม่มีเว็บไซต์ก็ยุ่งยาก วันนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะมาแก้ปัญหานี้ครับ ให้เพื่อนๆ ด้วยการให้เทคนิคส่วนตัวของหมอโอ๊คเลย เทคนิคของผมนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ไม่ต้องนับแคลเป็น ไม่ต้องมีตราชั่ง ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชัน ไม่ต้องใช้เว็บไซต์นะครับ เอ๊ะแล้ววิธีนี้มัน มันคือยังไงครับหมออ่าอย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ตาชั่ง แก้วตวง ถ้วยตวง หรือจาน ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะแต่ก่อนอื่นครับเพื่อนๆผมอยากจะทวนถึงสมการลดหุ่นลดพุงสร้าง sixpack ของหมอโอ๊คก่อนนะครับ สูตรสร้าง sixpack ของหมอโอ๊คคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือการกินหรือรับประทานอาหารที่ถูกต้อง อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือการออกกำลังกายเน้น weight training วันนี้ผมจะพูดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน เพราะว่ามันมีเวทที่หนักกว่านะครับ อ่ะเทคนิคหมอโอ๊คครับวันนี้เทคนิคของผมคือ hand method หรือเทคนิคการใช้มือนั่นเองครับ จริงๆแล้วเทคนิคนี้ก็มีออกมาค่อนข้างนาน แต่วันนี้ผมจะมาประยุกต์ใช้ในแบบของผม ที่มันง่ายและให้เพื่อนๆเอาไปใช้ได้จริงเลย เทคนิค hand method ของหมอโอ๊คคืออะไร เทคนิค hand method ของหมอโอ๊คคือการที่เราครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสามารถกะปริมาณนะครับอาหารไม่ว่าจะเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรตและผัก และไขมันในแต่ละมื้อเพื่อที่เราจะกินปริมาณที่เหมาะสำหรับการลดพุงลดหุ่นสร้าง sixpack นั่นเองครับ ทีนี้ครับเราเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่ามือของเราแต่ละคนเนี่ยครับมีขนาดที่ไม่เข้าไม่ไม่ไม่เท่ากัน เช่นมือของผู้หญิงที่น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลก็จะมีมือที่เล็กปริมาณหนึ่งสอดคล้องกับความใหญ่ของร่างกายของเขา และมือของเพื่อนๆผู้ชายที่หนัก เก้าสิบ กิโลนะครับก็จะมีปริมาณใหญ่ระดับหนึ่งที่สอดคล้องกับร่างกายของเขา เพราะฉะนั้นมือของเราแต่ละคนนะครับเพื่อนๆจะใหญ่เล็กไม่เท่ากัน เราเริ่มกันเลยครับเทคนิค Hand Method ของหมอโอ๊คเริ่มด้วยโปรตีนครับเพื่อนๆ โปรตีนนี้สำคัญมากเลย เราควรจะให้ความสำคัญกับมัน เพราะวิจัยพบมาทำการศึกษามาพบว่าคนที่รับประทานโปรตีนมากพอนะครับ สามารถลดน้ำหนักได้ ไม่ว่าเขาจะกิน diet แบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น keto carnivore low carb high fat high fat low carb หรือว่า high carb low fat ไม่สำคัญครับสำคัญที่โปรตีนคุณต้องถึงก่อน ทีนี้โปรตีนในแต่ละมื้อครับ หากเพื่อนๆอยากจะรับประทานให้พุงยุบมีซิกแพคสำหรับเพื่อนๆผู้ชายนะครับ ให้รับประทานที่หนึ่งครึ่งถึงสองฝ่ามือต่อมื้อนะครับ และคุณผู้หญิงให้อยู่ที่หนึ่งถึงหนึ่งครึ่งฝ่ามือครับ โดยที่นะครับหนึ่งฝ่ามือเราจะใช้เกณฑ์ก็คือ ความกว้าง ความยาวและความหนาของมือเราเป็นโปรตีนนะครับ เพื่อให้เห็นภาพครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูนี่เลยนะครับ ก็คือหนึ่งฝ่ามือจะเป็นปริมาณเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างของชิ้นเนื้อ ความยาวและความหนาของชิ้นเนื้อ จะสอดคล้องกับความใหญ่ของมือเรา ซึ่งนะครับเราจะใช้เลขไหนดีสำหรับคุณผู้ชายหนึ่งครึ่งหรือสอง ผมแนะนำอย่างนี้ครับ โปรตีนให้เราเริ่มจากเลขข้างบนก่อนก็คือเริ่มจากเลขสองก่อน ยิ่งโดยเฉพาะเพื่อนๆคนไหนที่ออกกำลังกายหนัก หรือกำลังลดความอ้วนอย่างหนัก หรือมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่ต่ำอยู่แล้ว เราต้องคีปโปรตีนในปริมาณที่สูง ก็คือสองฝ่ามือ ความกว้างความยาวความหนาของโปรตีนต่อมื้อสำหรับคุณผู้หญิงก็เช่นเดียวกันครับ เราจะเริ่มจากหนึ่งครึ่งก่อนแล้วค่อยปรับลงนะครับ ไม่ต้องปรับลงก็ได้ครับ เราเอาหนึ่งครึ่งไปเลยนะครับ เพราะโปรตีนนี้มีประโยชน์มาก อย่างที่สองครับเพื่อนๆคือผักนะครับ เราควรทานผักต่อมื้อครับหนึ่งกำปั้นถึงสองกำปั้นครับ เช่นกันกับโปรตีนครับ ผักเนี้ยเราจะคีปที่เลขที่สูงกว่าหรือเลขสองครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าอิ่มไป เราก็ทานอย่างน้อยหนึ่งกำปั้นครับ ซึ่งผักเนี่ยครับเพื่อนๆผมเน้นว่าเป็นผักที่มีแป้งต่ำครับ แล้วอ้าวหมอโอ๊คครับอะไรคือผักที่แป้งต่ำครับบรอกโคลีเป็นหนึ่งในผักที่แป้งต่ำครับเพื่อนๆ ผักแป้งต่ำครับ เครดิตของเพจ Health Plus นะครับ นี่เลยครับตอนหนึ่งถ้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้เลย ไม่ว่าจะมี watercress ครับเพื่อนๆ มี kale มีกะหล่ำดอก มีกะหล่ำขาว มีบรอกโคลีมีผัดมีพวกเห็ดนะครับ มีพวกหน่อไม้ มี celery มีแตงกวา มีซูกินี่ ผักเหล่านี้ล้วนเป็นผักที่มีแป้งต่ำที่สามารถทานได้สองกำปั้นต่อหนึ่งมื้อเลยครับ ต่อไปครับเพื่อนๆคือคาร์โบไฮเดรตหรือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง carb ครับสำหรับคุณผู้ชายครับให้ทานที่ สองถึงสาม กำปั้นนะครับ โดย carb เนี่ยผมจะเริ่มให้แนะนำให้เพื่อนๆทานที่ตัวเลขต่ำก่อน นั่นคือ สอง กำปั้นก่อนนะครับ แต่หากเราเพื่อนผู้ชายท่านไหนที่ออกกำลังกายเยอะยก weight เยอะ หรือมีงานที่ต้องใช้แรงงานเยอะ เราอาจจะเพิ่มมาเป็นที่ สาม กำปั้นนะครับ ส่วนคุณผู้หญิงครับเพื่อนๆผู้หญิงท่านไหนนะครับ ผมให้เริ่มที่ หนึ่ง กำปั้นก่อนนะครับ แล้วค่อยเพิ่มเป็น สอง กำปั้น หากเพื่อนๆออกกำลังกาย หรือมีกิจวัตรประจำวันที่ต้องใช้แรงงานเยอะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตนะครับ เน้นว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตไม่ฟอกสีนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนไม่ทราบว่าคาร์โบไฮเดรตไม่ฟอกสีคืออะไร ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว สามารถไปเปิดย้อนดูได้นะครับ นี่ครับยกตัวอย่างให้เห็นนะครับก็คือ หนึ่งกำปั้นนะครับ ก็คือไม่ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วแต่ว่ามือของเพื่อนๆใหญ่ขนาดไหน เราเน้นเป็นข้าวแป้งนะครับ ข้าวไม่ฟอกสีก็คือข้าวกล้องนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายครับเพื่อนๆคือปริมาณไขมัน กินไขมันยังไงให้พุงยุบซิกแพคขึ้น ง่ายๆครับคุณผู้ชายให้กินมื้อละสองนิ้วโป้งครับเพื่อนๆ ผู้หญิงให้กินมื้อละหนึ่งนิ้วโป้งครับ นี่ครับไขมันนะครับหนึ่งนิ้วโป้ง ไขมันดี ผมต้องเน้นก่อนนะครับว่าไขมันเนี่ยคือไขมันดีนะครับหนึ่งนิ้วโป้งนะครับสำหรับคุณผู้หญิงสองนิ้วโป้งสำหรับเพื่อนๆผู้ชาย เอ๊ะแล้วหมอโอ๊คไขมันที่ดีเนี่ยคืออะไร ไขมันที่ดีครับคือช่องบนเลยนะครับ มีอะโวคาโดครับ มีน้ำมันมะกอกครับ มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นครับ มีเมล็ดมะคาเดเมีย อัลมอนด์ วอลนัทครับ แล้วก็มีปลาแซลมอนและเมล็ดแฟลกซ์นะครับ ที่ถือว่าเป็นแหล่งไขมันดี ไขมันไม่ดีที่ไม่ควรไม่ควรไม่ผ่านสูตรหมอโอ๊คเลย นั่นก็คือนะครับ ไขมันแปรรูปทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชแปรรูป น้ำมันเมล็ดพืชแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นมาการีน หรือว่าเนยเทียมไม่ผ่านเด็ดขาดนะครับ สรุปนะครับเทคนิคการใช้มือกะปริมาณอาหารให้พุงยุบ sixpack โผล่ของหมอโอ๊คนะครับ คือครับหนึ่งครับโปรตีนหนึ่ง ถึงสองฝ่ามือสำหรับคุณผู้ชายและหนึ่งถึงหนึ่งครึ่งฝ่ามือสำหรับคุณผู้หญิง เริ่มด้วยเลขที่สูงกว่าก่อนนะครับ ส่วน ผักครับเพื่อนๆผักก็คือ หนึ่งถึงสอง กำปั้นที่เป็นผักที่มีแป้งต่ำเริ่มด้วยเลขบนก่อนก็คือเลขสองก่อนนะครับหากใครอิ่มไปให้ลงมาเป็นเลขหนึ่งกำปั้นต่อหนึ่งมื้อต่อไปครับคือคาร์โบไฮเดรตครับให้เลือกให้เริ่มด้วยเลขต่ำก่อนก็คือสำหรับคุณผู้ชายครับสองกำปั้นคาร์โบไฮเดรตถึงสามกำปั้นหากใช้พลังงานในแต่ละวันเยอะคุณผู้หญิงครับเริ่มที่หนึ่งกำปั้นถึงสองกำปั้นนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายเยอะจะใช้สองกำปั้นไขมันครับคุณผู้ชายใช้สองนิ้วโป้งต่อหนึ่งมื้อคุณผู้หญิงใช้หนึ่งนิ้วโป้งต่อหนึ่งมื้อครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือสงสัยอะไรช่วยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ได้เลยแล้วผมจะอ่านทุกคำตอบแล้วผมจะนำคำถามนั้นมาทำคลิปตอบเพื่อที่เพื่อนๆคนไทยทุกท่านจะได้ฟังกันไปพร้อมๆกันครับหากใครได้ประโยชน์นะครับสามารถแชร์เก็บไว้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับพื้นที่ในการฟังครับเพื่อนๆอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆผมจะทำให้เพื่อนๆดูกันจริงๆเลยนะครับอ่านี่ครับผักนะครับมาแกะเลยนะครับผัก สำหรับผมนะครับผมเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างตัวใหญ่มีกล้ามเนื้อใหญ่นะครับผมจะใช้สองกำสองกำปั้นนะครับเพื่อนๆนะครับนี่คือหนึ่ง หนึ่งกำปั้นนะครับเราต้องบีบมันขึ้นมานะครับ สองกำปั้นนะครับก็คือผักนี้ครึ่งถุงเลยนะครับนี่อันนี้คือผักของผมนะครับผักนี่นะครับผักอ่า นะผักครึ่งถุงของผมนะครับ ต่อไปครับสองกำปั้นผักผมตอบจบไปแล้วแหล่งโปรตีนก่อนอันนี้คือเนื้อ หมูของผมนะครับ ที่อยู่ที่ประมาณสองฝ่ามือของผมเลยพอดีนะครับ ถ้าถ้าผมแกะมันออกมานะครับ เป็นสองฝ่ามือโปรตีนสองฝ่ามือนะครับ แล้วก็แหล่งไขมันครับเพื่อนๆแหล่งไขมันก็คือสองนิ้วโป้งนะครับสองนิ้วโป้งประมาณขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆผมให้เพื่อนๆดูเลยสองนิ้วโป้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นประมาณหนึ่งนะครับหนึ่งนิ้วโป้งได้ก็คืออันนี้สองครั้งเป็นสองนิ้วโป้งนะครับ ส่วนแหล่งแป้งครับก็เป็นข้าวไม่ฟอกสีนะครับ ก็จะเป็นข้าวกล้องอย่างนี้เลย อันนี้ผมก็จะกินที่สองกำปั้นนะครับ แต่นี่ผมกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ผมจะต้องไปหาอีกครึ่งหนึ่ง เพื่อที่ให้เป็นสองกำปั้นนะครับ แต่ครับสูตรนี้ของหมอโอ๊คไม่ได้ fix แบบนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนไม่อยากทานสามมื้อ เพื่อนๆก็สามารถ คูณกันแล้วก็หารตามจำนวนมื้อที่เพื่อนๆอยากจะทาน สมมุติเพื่อนๆอยากจะทานแค่สองมื้อ เพื่อนๆก็คูณปริมาณทุกอย่าง บวกกันให้หมดเป็นสามแล้วมาหารสองนะครับ ส่วนเพื่อนๆอยากจะปรับไขมันหรือแป้งหรืออะไรลง เพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลย ขอบคุณสำหรับพื้นที่ในการฟังครับเพื่อนๆ ขอให้ทุกท่านครับ สุขภาพดี แข็งแรง มีความสุข ผมหมอโอ๊คสุภเริกษ์ Doctor Sixpack ลาเพื่อนไปก่อนครับ สวัสดีครับ